เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2568 เวลา 13:30 น.ที่บริเวณจุดก่อสร้างทางรถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงราย ตำบลป่าแดด อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย นายชลินทร์ ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และนายปัตพงศ์บุญแก้ว วิศวกรโครงการ ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนต่อกรณีเหตุการณ์คานคอนกรีตทางวิ่งทางยกระดับถนนข้ามทางรถไฟจำนวน 20 ท่อน น้ำหนักท่อนละ 10 ตัน ร่วงหล่นลงมาขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหว นอกจากนั้น นายชลินทร์ ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายยังได้มีข้อสั่งการเร่งด่วนลงไปให้ทุกภาคส่วนได้บูรณาการร่วมกันในการทำงาน เพื่อให้หน่วยงานและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้เร่งรีบสำรวจอาคารสูงอาคารเสี่ยงและรายงานกลับมาภายใน 7 วัน
เบื้องต้นตอนนี้เท่าที่ทีมวิศวกรเข้าไปดูก็คือปลอดภัยดี แต่เพื่อความชัวร์รอบคอบก่อนที่เราจะติดตั้งไปใหม่เนี่ยก็ขอเช็คเขาอีกทีหลังจากที่เรา clearing ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ช้าไหมจะไม่ช้าเพราะว่าตัวที่เราหล่อพวกนี้จะมีตัวที่ซ้ำๆที่สามารถที่จะเอามาแทนได้เลย นะครับพวกง่ายคือ span เนี้ยเรามีอยู่หลายๆจุดนะครับแล้วก็เป็นที่ยืนยันชัดเจนว่าจุดอื่นที่เราล็อกอย่างเช่นตัว overpass ตัวจุดอื่นๆนะครับที่เราทำการก่อสร้างนี้ไม่มีจุดไหนคือเราเช็คทั้งโครงการนะครับเมื่อวานพอทันทีที่เกิดเหตุเนี่ยตัวนี้ร่วงปั๊บเราเช็คความสูญเสียของทีมงานเราก่อนว่าเป็นอย่างไรจากนั้นเราก็เช็คทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในอุโมงค์นะครับอุโมงค์เรามีทั้งหมด4อุโมงค์เนี่ยเราไล่เช็คหมดโดยเฉพาะอุโมงค์ที่แม่กานะครับอุโมงค์ที่ดอยหลวงไม่ว่าจะเป็นสะพานเขาเรียกว่าท่านไปทางพหลโยธินท่านเห็นสะพานคู่ขนานกับพหลโยธินไปเนี่ยตรงนั้นเราเช็คหมดนะครับแล้วก็พวก overpass ในลักษณะอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรายนะครับที่ท่านเห็นสถานีเชียงรายนะครับหรือจุดอื่นๆเนี่ยเราก็เช็คหมดนะครับเพราะฉะนั้นยืนยันชัดเจนว่าถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งที่ติดตั้งแล้วเสร็จเนี่ยเขาจะไม่เป็นอะไร ยืนยันชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าเกิดแผ่นดินไหวถัดจากนี้ไปโค้ดที่เราเผื่อนะครับตามมาตรฐานการออกแบบรับแผ่นดินไหวตรงนี้เอาอยู่
วันนี้เราต้องสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยการสำรวจ สิ่งที่มีความเสี่ยง เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้อุ่นใจ เช่นผมยกตัวอย่างว่าวันนี้สำนักงานสาธารณสุข กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะต้องไปสำรวจโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทั้งทั่วจังหวัดว่ามีที่ไหนที่ได้รับความเสียหายหรือไม่ได้รับความเสียหาย อาคารสูงท่านโยธาธิการและผังเมืองร่วมกับเทศบาลนคร แล้วก็ร่วมกับเจ้าพนักงานตามกฎหมายควบคุมอาคารที่กระจายอยู่ทั้งจังหวัด วันนี้จะต้องเข้าไปสำรวจอาคารสูงอาคารเสี่ยง โรงแรม โรงหนัง หรือว่าเป็นสถานที่เสี่ยงต่างๆที่จะต้องไปดูว่าอะไรที่ไหนที่จะมีความเสี่ยงต่อการทำให้ จะเกิดเหตุ การตึกถล่มได้บ้าง ท่านศึกษาธิการจังหวัดจะต้องไปสร้างเครือข่ายแล้วก็ต้องไปสำรวจโรงเรียน ทั้งจังหวัดว่า มีโรงเรียนไหนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุ แผ่นดินไหว ที่จะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนการสอนที่จะเกิดขึ้น ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด ผมยังมอบหมายให้ ดูเรื่องของการตรวจสอบการเคลื่อนไหวทางโลกโซเชียล บางคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะร้องขอความช่วยเหลือยังไง ก็บางทีก็โพสต์ ถ้าเราไม่มีใครดูเรื่องโลกโซเชียลเนี่ย เราอาจจะตกตรงนี้ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดก็ต้องไป ตรวจสอบโลกโซเชียล มีใครโพสต์ขอความช่วยเหลือ เราจะได้ ไม่ปล่อยผ่าน แล้วก็ไม่ละเลยที่จะเข้าไปช่วยเหลือ